สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวสุดปังทำชาวเน็ตเสียงแตกแบบนี้แย่งซีนเจ้าสาวไหมกลายเป็นคลิปไวรัลที่ทำเอาชาวเน็ตในเวียดนามเสียงแตกถกสนั่นเมื่อสาวสวยสุดปังโพสต์คลิปไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทแต่ดูเหมือนชุดที่เธอสวมใส่มันจะสุดปังอลังการจนทำเอาชาวเน็ตตั้งคำถามว่าแบบนี้มันแย่งซีนเจ้าสาวเกินไปไหมเว็บไซต์ต่างประเทศของเวียดนามนำเสนอเรื่องราวของเลเตียวบังสาวสวยชาวเมืองเบียนฮาที่ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนสาวคนสนิทโดยเธอสวมชุดเดรสยาวสีดำสวยสะดุดตาเดินเข้าไปถ่ายรูปคู่กับเจ้าสาวที่อยู่ในชุดขาวดูๆแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่กลายเป็นประเด็นว่าชุดนี้มันออกจะเวอร์วังเกินพอดีจนแย่งซีนเกินความเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือไม่เรื่องนี้เลเตียวบังได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่คิดมากกับกระแสด้านลบเพราะแต่ละคนก็คงมีความคิดที่แตกต่างกันสำหรับเธอเธอชอบแต่งตัวแบบนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วและในงานแต่งดังกล่าวก็ไม่มีใครจะสวยมากไปกว่าเพื่อนของเธอที่เป็นเจ้าสาวอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ